สวัสดีครับ พี่โอ๋นิติเทพคูณคำโอเคนิติเทพ สวัสดีครับ คุยเรื่องหนังในโรงภาพยนตร์กับพี่โอ๋นิติเทพโอเคนิติเทพนะครับ ประจำสัปดาห์ที่หนังเข้าวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีด้วยกันทั้งหมด สี่ เรื่องคือเรื่องที่เด่นที่สุดดังที่สุดแก๊งม่วนป่วนโตเกียวกวาดเงินไปแล้ว หกร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญสหรัฐ เฉพาะที่จีน สอง สัปดาห์แรกนะครับ และขณะนี้ก็กำลังกวาดเงินเป็นอันดับหนึ่งในประเทศไทยด้วย ไปดูกันให้ได้เรื่องนี้ดีจริงๆ พี่โอแนะนำเลยนะครับ ให้ สิบ เต็ม เรื่องต่อมาอุโมงค์ผีดุ ก็เป็นผลงานของผู้กำกับจูออน เรื่องนี้ใครที่ชอบหนังผีก็ไปดู ใครที่ชอบหนังทั่วไปไม่ต้องดูก็ได้นะครับ มันก็สนุกในระดับหนึ่ง เรื่องที่สามเมื่อวานรายงานไปแล้ว เรื่อง The Corner Mouse Dreams of Cheese โอ้โห ชื่อยาว <laughs> ชื่อ ชื่อจำยากมาก ชื่อภาษาไทยให้รัก ขอให้รักฉันหลบอยู่ หลบมุมในหัวใจเธอประมาณนี้นะครับ เฉพาะสายที่ชอบหนังเกย์หนังวายเท่านั้นถึงจะไปชอบเรื่องนี้ คนชอบหนังรักโรแมนติกทั่วไปที่เป็นสายตรงอาจจะไม่ชอบก็ได้ครับ และคลิปนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายของหนังใหม่ประจำสัปดาห์นี้ที่พี่โอจะเอามาคุยกันเป็นคลิปที่สี่ ชื่อภาษาอังกฤษว่า Breaking News in Yuba County หรือชื่อภาษาไทยว่าหลัวหายอย่าเผือกหา ชื่อภาษาอังกฤษเราก็พอรับได้นะ ข่าวด่วนข่าวใหม่ข่าวใหญ่ในเมืองยูบาอะไรประมาณนี้ แต่ว่าชื่อภาษาไทยเนี่ย หลัวหายอย่าเผือกหา ทำไมจะต้องใช้คำวิบัติขนาดนี้ด้วย ไอ้หลัวคืออะไร ทำไมไม่ผัวหายอย่าเจือกหาอะไรไป คือให้มันตรงกว่านี้หน่อยก็ได้นะครับ แล้วก็ไม่เข้าใจเหตุผลในการใช้ในการเล่นคำในการใช้ภาษาวิบัติ แล้วต่อให้ใช้คำจริง คือถ้าเอาคำจริงมาใช้เช่นผัวหาย อย่า อย่าดันหาอะไรเนี้ย มันก็จะเป็นการสปอยหนัง เพราะฉะนั้นคลิปนี้พี่โอ สปอยได้เล็กน้อยตามชื่อภาษาไทย แล้วก็ตามตัวอย่างที่เห็นในภาพยนตร์นะครับ ไม่สปอยไปเกินกว่านี้ เนื่องจากว่าหนังเรื่องนี้มันมีปม มีความซับซ้อนของพล็อต มีการหักมุม มีการเล่นบทหลายๆอย่างที่จะทำให้เราได้รับอรรถรสในการรับชมเอง แล้วเราก็จะไปตื่นเต้นกับเรื่องว่าเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปเอง ผลงานเรื่องนี้เป็นของผู้กำกับเท็ดเทเลอร์จากเรื่อง The Help และมานะครับ แล้วยังมี Get On Up The Girl in the Train อันนี้ชอบมากเลย ส่วนเรื่องที่แล้วนี่ ไม่ได้อะเรื่องเอวามาแล้วฆ่า เอวีมาแล้วขี้แบบมันไม่สนุก เรื่องนี้ก็ไม่ได้ดีไปกว่าเรื่องเอวาเลยนะครับ ขอสปอยเลย เรื่องนี้ออกแนวชีวิตตลกอาชญากรรมระทึกขวัญ นำแสดงโดยอลิสันเจนนี่ นักแสดงนำนางเอกของเราอายุ หกสิบสอง แล้ว เลือกใช้นางเอกอายุปูนนี้ เดิมทีเขาบอกว่าจะใช้ลอร่าเดินนะครับ แต่ลอร่าเดินอาจจะดังเกินไป แล้วก็ค่าตัวอาจจะสูงเกินไป เพราะว่าเธอเพิ่งจะคว้ารางวัลออสการ์มา แล้วนอกจากอลิสันเจนนี่เนี่ย ก็ถือว่าเป็น เป็นตัว เป็นตัวสำรองที่มารับบทนำ คนอื่นๆก็เหมือนกัน แมทธิวโมดีนอย่างนี้ แล้วก็เอาใครที่หน้าตาเหมือนมาร์ควอลเบิร์กมาแสดงที่ตอนแรกพี่โอก็เข้าใจว่า โอ้โห ดูหน้าดาราแล้วเป็นดาราที่ค่อนข้างคุ้นหน้า แต่พอมาดูอีกทีเป็นดาราประเภทดาราหน้าเหมือนที่ใช้แทนดาราจริงที่เขาไม่สามารถจ้างได้ ก็กลายเป็นเหมือนกับว่าดาราเหล่านี้ในเรื่องอยู่ในลิสต์สำรองหมด แสดงว่าค่าตัวของเรื่องนี้การลงทุนของเรื่องนี้ก็ค่อนข้างต่ำ แต่ถึงจะต่ำอย่างไรรายได้ของเรื่องนี้ก็ต่ำยิ่งกว่าครับ รายได้ที่เห็นใน ไอ เอ็ม ดี บี ขณะนี้เพิ่งจะทำรายได้ไปเพียง ห้า ไม่ใช่ ห้า ล้าน ไม่ใช่ ห้าแสน ห้าหมื่น เหรียญสหรัฐเท่านั้น คะแนนยิ่งต่ำเข้าไปใหญ่เลยแล้วว่าเอวาต่ำแล้วนะ เรื่องนี้ได้คะแนนจากนักวิจารณ์ ยี่สิบสี่ เต็มร้อย ส่วนจากประชาชนหลักร้อยเกือบพันนะครับ ให้เฉลี่ย ห้าจุดห้า เต็ม สิบ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น เทสเทเลอร์ เป็นผู้กำกับที่มีความสามารถมาก มีความสามารถสูง ทำหนังที่เนื้อเรื่องสนุก ให้คนดูดูไม่สนุกได้ เพราะอะไร หนังเรื่องนี้มีพล็อตเรื่องซับซ้อนพี่โอขอเล่าเรื่องย่อนิดนึง ก็ผู้หญิงที่ไม่มีใครสนใจเป็นผู้หญิงที่โลกลืมนะครับ จะทำอะไรก็แต่ว่าเธอก็ปลอบใจตัวเองด้วยรายการทีวีของจูเลียต ลูอิส อ่ะคนนี้ดังคนหนึ่งอ๋อแล้วก็มีอควาฟิน่าดังอีกคนหนึ่ง แต่เอาสองคนนี้มาเล่นก็ถูกกลืนเข้าไปในกลุ่มตัวประกอบถูกกลืนเข้าไปในกลุ่มดาราเกรด B ไปด้วย จูเลียต ลูอิส เดิมก็เกือบจะได้ A นะครับ แต่ว่าต่อเธอก็อยู่ใน B ระดับนี้มาตลอดแหละ ทั้งหมดแหละ ยังไม่มีดาเรื่องนี้ไม่มีดาราเกรด A เลยสักคน อควาฟิน่าที่เพิ่งจะได้ลูกโลกทองคำมาจากเรื่อง Farewell พอมาลงเรื่องนี้ก็เป็นแค่ตัวประกอบธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง บทบาทก็ไม่ได้ดีอะไร แต่ละคนเล่นสีหน้าท่าทาง inner อะไรไม่ไม่ค่อยมีเลยนะครับ แล้วเรื่องกำลังจะไปดีๆ กำลังจะสนุกเนี้ย การตัดต่อดำเนินเรื่องก็เชื่องช้าเนิบนาบ แล้วยังมีดนตรีประกอบที่ชวนให้ง่วงอีก มันไม่มีอะไรที่กระตุ้นอารมณ์ความรู้สึก คือถ้าเรื่องนี้ตัดกระชับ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  เหมือนอย่างหนังของเขาคล้ายๆกับฟาโกของพี่น้องโคเอน ซึ่งถ้าเอาผู้กำกับคู่นั้นมาทำเรื่องนี้พี่โอว่าสนุกกว่าแน่นอน เอาระดับฟรานเซสแมคดอร์มานด์มามาเล่นก็ได้ แต่คือลงทุนจ้างผู้กำกับดีๆสักหน่อย เปลี่ยนตัวผู้กำกับเลย เปลี่ยนเปลี่ยนตัวผู้กำกับ เปลี่ยนทีมงาน เปลี่ยนดารา เปลี่ยนให้หมด เปลี่ยน ทีมตัดต่อภาพ เปลี่ยน ทีมทำดนตรีประกอบ เปลี่ยน location สถานที่ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ เรื่องนี้ถ่ายทำที่มิสซิสซิปปีนะครับ ถ้าเปลี่ยนหมด เปลี่ยนทีมงานทั้งหมด โดยที่ใช้เนื้อเรื่องเนื้อเรื่องนี้ พี่โอเผลอๆว่าน่าจะได้สิบเต็มด้วยซ้ำสำหรับคะแนนในเรื่องนี้พี่โอให้หกนะครับอ่ะเรื่องย่อนิดเดียว ก็ผู้หญิงที่โลกลืม ถูก สามีนอกใจ เธอจับได้ จับได้คาหนังคาเขา <laughs> ขณะที่สามีกำลังประกบร่างกับ นักแสดงอีกคนหนึ่งนะครับ สามีก็ตกใจช็อกตาย แล้วผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่เรียกร้องอยากจะมีตัวตนมาตลอด ซึ่งเธอพยายามปลอบใจด้วยรายการของจูเลียต ลูอิสเนี่ย เธอก็อยากจะเป็นข่าวดังขึ้นมา เพราะว่าเวลามีข่าวคนหาย มันก็เป็นข่าวดัง อ่ะ ทีนี้นั่นเธอลองสร้างข่าวสามีหายดูบ้าง เธอก็จัดการซ่อนสามีแล้วก็สร้างข่าว พอสร้างข่าวแล้วก็ถูกเกือบจะถูกจับได้ มันก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้เธอเกิดไอเดียที่จะ กลบข่าวที่คนจับได้นั้นไปอีก เรื่องมันก็ใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่แล้วความบังเอิญก็มีในโลกมาบังเอิญเข้าทางเข้าทางเข้าทางเธอตลอดจนเรื่องมันขยายไปใหญ่จนใหญ่ที่สุด เกี่ยวพันกับคนมากมาย เกี่ยวพันกับแก๊ง เกี่ยวพันกับครอบครัว ญาติพี่น้องของเธอ เกี่ยวพันกับรายการทีวี มันสนุก แค่ฟัง คือถ้าใครไปดูแล้วเอาออกมาเล่าให้เพื่อนๆฟังเนี่ย เล่าเฉพาะเนื้อเรื่อง มันสนุกครับ สนุกระดับ แปดเก้าสิบ คะแนนเลย แต่ถ้าไปดูเอง ไม่สนุก ดูหนังสนุก ได้แบบไม่สนุก ต้องขอชื่นชมผู้กำกับเทเทเลอร์มาก ครับ อยากให้พี่โอคุยเรื่องหนังเรื่องเพลงเรื่องกินเรื่องเที่ยวสนุกกับของสะสมและสนุกกับภาษาไทยก็มาเป็นเพื่อนเฟซคุยกันได้นะครับ ยูทูบ ดอท คอม สแลช โอ เค นิติเทพ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โอ เค นิติเทพ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช นิติเทพ โอ เค กดติดตาม Subscribe ตรงนี้ นะครับสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กด หรือถ้ากดแล้วก็กดกระดิ่งสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กด กดแล้วก็ไม่ต้องกดนะครับ ถ้ากดแล้วทั้งสองอย่างก็กดไลค์คลิปนี้ก็พอ ไลค์คลิปอื่นด้วยก็ได้ วิวหลายครั้งก็ได้ แชร์บ้างก็ได้นะครับ ตามแต่ อัธยาศัยของท่านตามแต่ใจปรารถนาสุดแล้วแต่ท่านน้องๆเพื่อนๆพี่ๆจะเมตตาครับ คุยกันในไลฟ์ได้ประมาณเดือนละสองครั้ง หรือใน Messenger Facebook ก็ได้นะครับ ถ้ายังไม่เจอไลฟ์ใหม่คลิปใหม่ย้อนกลับไปดูไลฟ์เก่าคลิปเก่าก็ได้ที่โค้กป๊อปคอร์นเป๊ปซี่เข้าโรงหนังก็เอาออกมาทิ้งให้เขา หรือเอาภาชนะมาสะสมตามอัธยาศัยได้ เป็นสมาชิก YouTube Premium หรือไม่ก็ดูคลิปของพี่โอได้ยาวๆเช่นกัน ถ้าต้องการซื้อแผ่น ดี วี ดี แผ่น ซี ดี ก็สามารถฝากพี่โอซื้อได้นะครับ พี่โออยู่ใกล้ๆร้านแผ่นไหนมีขายในเมืองไทยไปซื้อมาส่งให้ได้ทันทีคิดค่าบริการแค่ ยี่สิบ บาทเท่านั้น ส่วนแผ่นไหนที่ต้องดิ้นรนไปซื้อเมืองนอกก็รอให้สถานการณ์โควิดคลี่คลายก่อนนะครับ ดูแลสุขภาพด้วยครับ มาเป็นเพื่อนเฟซกันด้วยครับที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช นิติเทพโอเค เพื่อนเฟซพี่โอน้อยกว่าผู้ติดตามใน YouTube ประมาณ สี่พันสี่ร้อย คนแล้วนะครับ ก็อยากจะตามให้ทันแต่คงไล่ไม่ทันแล้วแหละ พบกันในคลิปอื่นๆสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับโควิดแรงได้ยิ่งกว่าโควิดทำคนวิกลจริตไม่ว่าจะติดไม่ติด ย้ำเตือนเพราะเห็นเป็นเพื่อนสนิท ตอนนี้อย่ามาใกล้ชิดห่างหน่อยถอยนิดสองเมตร